สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะ ก็ มาพบปะกับน้องๆ แล้วก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง
พี่ฮอนไม่ใช่เซ็นทรัลลาดพร้าวนะพระรามเก้า
<laughs> เฮ้ย เมื่อกี้เขาพูดว่าอะไร
พระรามเก้า
เซ็นทรัลพระราม9โอ้ เราไม่คัดเราไม่คัด
ตัดปะ
<laughs> ปล่อยไก่ตัวเบ้อเร่อเลยต่อหน้าน้องๆนะ โอเคเดี๋ยวไว้ มาใหม่บ๊ายบาย อ่ะเดี๋ยว
ยังไงวะ
<laughs> น้องๆเขินกันใหญ่เลย เขินได้ไหม
ไม่เขินนะแต่มันอ้วน มันอ้วนมันอาย